คุณกำลังฟังพอดแคสต์คริสเตียนในซีรีส์รู้จักตัวเองจาก CAC Podcast สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์คริสเตียนในซีรีส์รู้จักตัวเองที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจความหมายของชีวิตมากขึ้น คุณผู้ฟังเคยคิดไหมว่าที่จริงแล้วคุณเกิดมาเพื่อเป็นครอบครัวของพระเจ้า พระองค์สร้างคุณให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระองค์จึงเห็นว่าความสัมพันธ์นั้นมีค่า พระองค์สำแดงความรักของพระองค์เองด้วยคำที่เกี่ยวกับครอบครัว คือพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคัมภีร์กล่าวว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้า แต่ด้วยความบาปทำให้มนุษย์ถูกพรากไปจากพระเจ้า เดิมมนุษย์เคยเป็นคนในครอบครัวของพระเจ้า แต่ความบาปทำให้ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเจ้าถูกตัดขาดออกจากกัน ทางเดียวที่จะกลับมาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าได้ คือโดยการกลับใจใหม่จากบาปและบังเกิดใหม่ การที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็เท่ากับการบังเกิดใหม่ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สามข้อที่ยี่สิบหกได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าพวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ คนที่บังเกิดใหม่ในครอบครัวของพระเจ้า ผู้นั้นก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า เมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในทางพระเยซูคริสต์ เราก็ได้พี่น้องฝ่ายวิญญาณมาด้วย ซึ่งก็คือพี่น้องในพระคริสต์และเรารับมรดกนิรันดร์ร่วมกัน ดังนั้นนอกจากนี้ผู้เชื่อในพระเยซูจึงเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่อยู่ร่วมกัน หรือที่เรียกกันว่าคริสตจักร เป็นธรรมิกชนของพระเจ้า เป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันในครอบครัวของพระเจ้า เราจึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระองค์ ผลดีของการอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า ทันทีที่คุณบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ เข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้า คุณก็ได้รับของขวัญวันเกิดที่น่าตื่นเต้น คุณได้รับมรดกอันมั่นคง มรดกนี้ได้แก่อะไรบ้าง เราลองมาดูด้วยกัน หนึ่ง เราได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไป สอง เราจะได้เปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนพระคริสต์ สาม เราจะเป็นอิสระจากความเจ็บปวด ความตาย และความทุกข์ยากทั้งสิ้น สี่ เราจะได้รับบำเหน็จ ห้า เราจะได้เข้าร่วมในพระสิริของพระคริสต์ ความจริงที่น่าอัศจรรย์ ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้า โดยความตั้งพระทัยของพระองค์ที่ทรงสร้างคุณมาเพื่อเป็นครอบครัวของพระองค์ พระเยซูทรงทำให้คุณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงภูมิใจในตัวคุณ การได้เข้าร่วมในครอบครัวของพระเจ้า คือเกียรติสูงสุด และสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะมีโอกาสได้รับ และไม่มีอะไรเทียบได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสำคัญ และไม่เป็นที่รักหรือไม่ปลอดภัย จงระลึกอยู่เสมอในใจของคุณว่า คุณเป็นของใคร คุณเป็นของพระเจ้า และพระองค์ก็รักคุณ ครอบครัวนี้มีพื้นที่สำหรับคุณเสมอ และอ้อมแขนของพระเจ้าเปิดรับทุกคนกลับมาบ้านเสมอ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ